มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอนนา วอนชาวเน็ตอย่าบูลลี่ปากของแตงโมนิดา จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ดาราสาวสวยอย่างแตงโมนิดา ถูกชาวเน็ตวิจารณ์ว่าทำไมหน้าเบี้ยว จนเจ้าตัวนั้นเข้ามาชี้แจงว่าหน้ายังไม่เข้าที่นะคะ ล่าสุดค่ะแอนนาทีวีพูลก็ได้เล่าเรื่องราวของแตงโม ในรายการแซบ108ให้กับทุกคนได้ฟังนะคะว่า ได้โทรหาดาราสาว เธอบอกว่าเครียดมากอยากมีเรื่องจะปรึกษา เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่จะปิดประเทศเพราะว่าโควิดนั้น เพิ่งจะไปเกาหลีเพื่อจะไปขูดฟิลเลอร์ที่คาง เพราะว่าตอนถ่ายละครมีคนพูดกันเยอะมากว่าคางนางเบี้ยว ก็เลยเสียความมั่นใจ ก็ไปเกาหลีพอไปผ่าตัดกลับมา เพิ่งจะรู้ว่าเส้นประสาทถูกตัดออกไป ทำให้ช่วงหลังแตงโมไม่ออกมารับงานละคร ตอนให้สัมภาษณ์ก็พยายามเกรงปากที่สุด เพราะว่าตอนนี้ปากที่ขยับรูปปากไม่เป็นธรรมชาติตั้งแต่ในละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวแล้ว แล้วแตงโมเล่าให้ฟังต่อว่ามีปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอเยอะมากๆ เพราะที่ผ่านมาเธอมีปัญหาชีวิตมาเยอะมากแล้ว ถ้าออกมาพูดก็รู้สึกว่าเป็นการเห็นแก่ตัวจนเกินไป เพราะว่าตอนนี้คนทั้งประเทศก็มีปัญหา ซึ่งตอนนี้แอนนาทีภูบอกว่าแตงโมนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ต้องทานยาช่วยให้นอนหลับ น้ำหนักขึ้นมา 6 กิโล และลดยากมากเพราะว่ากินยาแล้วทำให้อ้วนขึ้น กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็รูปในอินสตาแกรมส่วนใหญ่ ถ่ายได้แค่เซลฟี่เพราะว่ามันช่วยให้หลบมุมปากของแตงโมได้ค่ะ ตอนนี้แตงโมพยายามรักษาปากช่วงล่างให้หายดีเป็นปกติให้เร็วที่สุด ใครรู้จักหมอเก่งๆ ทักข้อความไปหาแตงโมได้เลยนะคะ พร้อมกันนี้แอนนาทีวีพูลก็วอนชาวเน็ต อย่าไปบูลลี่ปากของแตงโม มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดของการผ่าตัดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ